เนี่ยเปิด ulti ไปอย่างเงี้ย เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม My Hero นะครับอยู่กับผมคนเดิมนะครับ DUSIT GAMER นะครับ ก็ เกม My Hero อ่ะได้มีการอัปเดตตัวใหม่เข้ามานะครับซึ่งอัพเข้ามาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ <laughs> ทำไมมึงไม่อัพเข้ามาเยอะหน่อยวะเพื่อน อัพเข้ามาตัวเดียวนะครับเป็น Endeavor นะครับผมถ้าออกเสียงไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะครับผม ฮีโร่อันดับ2นะครับผม ที่ในต่อมาจะได้ขึ้นเป็นฮีโร่อันดับ1นะครับผม เป็นฮีโร่อันดับ2ที่ต้องการจะชนะออไมให้ได้นะครับผม ซึ่งผมได้ไปลองเล่นมาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ Endeavor นะผมก็คือ skill ค่อนข้างโหดเลยนะโดย skill ที่3นี่เป็น skill ที่โหดมากครับผม skill ที่3โหดมากเราเริ่มด้วย skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยจะเป็นการปล่อยพลังไฟออกจากแขน ข้างขวานะครับ ซึ่งเราสามารถยิงได้ออก3ครั้ง3ครั้งนะครับผม หรือเราจะยิงออกเป็นครั้งก็ได้ถ้ายิงออกเป็นครั้งอ่ะยิงได้3ครั้งแต่ถ้ายิงชุดเดียวเนี่ย จะยิงได้ครั้งเดียวแต่ว่ามันจะเป็นการแบบยิงค้างอ่ะมันจะเป็นลำแสง ยาวๆแบบค้างอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือนปล่อย beam อ่ะประมาณนั้นคือมันเลือกได้2อย่างนะสำหรับ skill แรก นะครับผมคือจะปล่อยเป็นชุดหรือว่าจะยิงค้างเพื่อให้มันเป็นพลังงานลำแสงอะไรเงี้ยส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นการ ปาหอกไฟครับผมหอกไฟไปยังจุดเป้าหมายที่เราได้เลือกไว้แล้วก็จะระเบิดตุ้มอะไรประมาณเนี้ย นะครับผมส่วน skill ที่3เนี่ยเป็น skill ที่แบบโกงของตัวนี้เลยจะเรียกว่าโกงก็ได้นะ สำหรับผมมองว่าโกงเพราะว่า skill ที่3เนี่ย มันจะเป็นการปล่อยท่าไม้ตายของ Endeavor นะครับคือจะปล่อยพลังไฟเนี่ยไปด้านหน้าเป็นวงกว้างแล้วก็พลังโจมตีค่อนข้างแรงครับ โจมตีไปด้านหน้าเป็นวงกว้างแล้วก็ damage เอาเรื่องนะ มันตีแบบปุ๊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 บคือเอาเรื่องอ่ะคือมันกว้างแล้ว speed กว้าง damage แรงแล้วก็ปล่อยค่อนข้างนาน แต่ก็จะไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ถือว่านานอยู่ในถ้าอยู่ในเรื่องของ skill ถือว่านานนะนานกว่า skill อื่นๆก็ถือว่า โกงอ่ะสำหรับผมโกง แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ต่อสู้ในระยะประชิดได้นะเพราะฉะนั้นก็กดตัว V นะก็จะเป็นการเตะต่อยอะไรเงี้ยก็ตามนั้นนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ล็อกนะครับผมไม่สามารถเล่นได้แต่อันนี้ผมเล่นกับบอทมันก็เลยเล่นได้นะ ที่จริงมันไม่เล่นกับคนนะแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่นกับคนยังไงตอนนี้ก็กลายว่าผมเล่นกับบอทไปก็ตามนั้นไม่ว่ากันนะ ถ้าไปเล่นกับผู้เล่นก็คงไม่ได้แดกครับผม เอาเป็นว่าเราก็เล่นในโซนที่เราพอสู้ได้เนาะไว้คลิปอื่นๆเราค่อยไปเล่นกับผู้เล่นอื่นละกันคลิปนี้เราก็เล่นกับบอทไปก่อนแต่บอทก็โหดเอาเรื่องนะบอทก็ไม่ใช่ไก่ไก่กากานะ <laughs> บอทก็เอาเรื่องนะครับผม ครับ Endeavor ก็ประมาณนี้นะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่า เอาละครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
Try to stand.
ก็หลังจากที่ผมอธิบาย โกง skill ให้ท่านผู้ชมไปได้ฟังไปก็ตามนั้นนะครับผม ค่อนข้างโกงนะ
Watch out.
อันนี้เดี๋ยวเราเก็บของก่อนนะครับผม เก็บกล่องเก็บยาเก็บ up skill นะครับ Endeavor นี่จะต้อง
All right.
ถ้าส่วนตัวให้ผมอัพผมว่า เน้น skill 1กับ skill ตัว E อันดับแรกก็เน้น skill 1ก่อนเพราะว่า skill 1จะเป็น skill ที่จะต้องโจมตีเป็นหลัก
What's this?
ส่วน skill 3นี่ใช้เป็น แบบถ้าไม่ตายแบบเอาไว้แบบหนีอะไรอย่างนี้ดีกว่า
You're safe now.
ก็ตัว Endeavor เนี่ยสามารถกดตัว R ได้ด้วยนะครับผม กดตัว R เราจะทำการบินขึ้นนะครับผม บินขึ้นมันบินได้ตัวนี้บินได้ครับ
I'll get you to safety.
อย่าเพิ่งรีบบวกกันนะเว้ย มันบวกกันหมดแล้วมั้ง
Level up!
โอเคหมด
All right.
ผมก็พยายามเก็บเลือดเก็บยาอะไรพวกนี้นะ ตอนนี้กระเป๋าเต็มนะครับเราต้องไปเก็บกล่องทองตรงกลางแมปนะเพื่อที่เราจะได้กระเป๋าใหญ่ขึ้นนะครับ น่าจะพอช่วยเพื่อนได้อยู่ เนี่ยเปิดอัพไปอย่างเงี้ย
I'm down for the count. Sorry.
อะไร อุ้ยเอาเรื่องเนี่ย
I've been struck down.
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Nothing.
อย่างนี้ต้องเผาครับ โอ้โหเผาไม่โดน
This is nothing.
ผมคิดผิดแล้วกูมาเล่นเนี่ย ไปไปไปบิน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  จะบินนะบิน
Ignite!
ต้องหนีครับต้องหนีไปก่อนเดี๋ยวหนีผมหนีไปตั้งหลักก่อนนะ
Blasting through!
เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด จะตายแล้วครับ
Recovery complete.
เติมเกาะเติมเกาะ skill เรายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเราโจมตีเลย
I'm not
ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าศัตรูก็เยอะเหมือนกัน อ้าวอ้าวพี่โดนอะไรมา นี่ต้องจัดการครับ ตายเฮ้ย ตายสักที
Level up!
How have I fallen so?
โอ้โหเพื่อนเราตายว่ะ
All right. Level up. Nice.
ชุบชีวิตเพื่อนก่อน
How's this?
โอเคครับเพื่อนเกิดมาแล้วเพื่อนเกิดมาแล้วไปลุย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 
Coming at you.
ปาไปปาไป นี่เพื่อน
I'll take that. Level up.
เก็บเพื่อนได้แล้ว
You're finished.
เดี๋ยวนะ
What's this?
ผมก็ห่วง skill นะ พูดเลยว่าผมห่วง skill
Level up.
ไปลุย พุ่งมาแล้วครับ
Scorched.
เอาไป ไป แตกหนึ่ง เปิดตีเหรอเปิดตีเหรอเปิดตีเหรอ เฮ้ย ไปวงกว้าง แตก โกงอะเห็นไหมโกงมากแตกครับ
Rivet! I took care of one of them.
นะเป็นตัวที่โกงนะเอเดเวอร์
Rivet! I took care of one of them.
เหลือใครอีกคนวะอ๋ออยู่ข้างหลังเหรอ อุ้ย
Here's a taste! Turn to ash!
ปาไปปาไป เฮ้ยเดี๋ยวผมยังคุม skill นี้ไม่ได้นะ แตก ร้อยครับเปิดแล้วตีปิดท้าย เผาต้นไม้ไปทีเดียว ชนะครับผม ตัวมันโกงตัวมันโกง โอเคครับตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยมาถึงก็เจอศัตรูก็เปิดช่วยเพื่อนก่อนครับ ช่วยเพื่อนก่อน ต้องช่วยเพื่อนก่อน ไม่งั้นเพื่อนเราจะตายหากันหมดนะครับ จัดการเอเดเวอร์ก่อนเลยครับ
Level up.
เราเปิดกล่องก่อนนะครับอันนี้คือกล่องยากล่อง skill เราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอาง่ายๆว่าเก็บ airdrop นั่นแหละ ก็เหมือนเก็บ airdrop อ่ะ แต่นี่มัน drop ก่อนอยู่แล้ว ปล่อยเพื่อนมันลุยไปฮะเราเก็บของก่อนเก็บของก่อน
I'll take that.
เป๋า เก็บของเก็บยา
Everybody's in the safe area.
ก่อนนะ พวกยาแล้วก็ กล่อง
What's this?
แล้วก็ skill
Level up. I'll take that. Level up.
เน้นตัว E ไปเลยแล้วกันนะ
All right.
กล่องทองก็มีแถวนี้ปล่อยเพื่อนมันลุยไปก่อน ถ้าเราเปิดกล่องหมดก็พอได้ของนะครับ
I'll take that. Level up!
ของไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะแถวเนี้ย
All right.
ผมก็จะเน้นเก็บเลือดเก็บเกราะเป็นสัดส่วนใหญ่ แล้วก็อัพ skill นะครับผม
I'll take level up!
เพื่อนน่าจะตายห่ากันแล้วมั้ง
All right.
The safe area has changed! I'll hit you up when it's gonna move.
โอ้
That's enough!
น่าจะเกือบจะเดี้ยงกันแล้วเนี่ยเอาเดี้ยงไปแล้วหนึ่งคนครับ โดนยำเลย
What's this? Coming at you!
อะไรเพื่อน รังแกเพื่อนข้า
This is unforgivable!
รังแกเพื่อนผมเหรอฮะ อันตีไปสิอันตีไปสิ
My body
อุ้ยโดนช็อตโดนสตัน
Turn to ash! I'm down. Can anyone come help? I will incinerate you!
ฆ่าเพื่อนผมเหรอฮะฆ่าเพื่อนผมเหรอ ฮะ โอเค
I will incinerate you!
เอาพ่อกับลูกเจอกันครับเปิดนั้นไปเลยครับเอาปั๊บแตกครับผม
We're under attack!
ยังไม่ตายกับเราอะฮะ
I will incinerate you!
เฮ้ย โอ้โหเจ้าคุณนอนโอ้โห
Safe area moves. You'll get swallowed up if you're not careful.
โอ้โห โอ้โห ไอ้เย้ย รอบนี้กูแตก เลยเพื่อนเลยเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อย อุ้ยไอ้ซาว่า skill ไม่เกรียนว่ะ อันนี้เป็น bot นะไม่ต้องตกใจ
Step into it.
เฮ้ยเข้าท่าว่ะไอ้ซาว่า skill เท่ดีว่ะเฮ้ย ไอ้ยาท่าเตะเตะเพื่อนมึงช่วยกูก่อนได้ไหม
Oh. Disarmed an enemy. On to the next.
ใจคอมึงไม่ช่วยกูเลย เฮ้ยเฮ้ยบอทมึงไปไหนวะ
Don't move.
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
Struggle all you want.
ชุบเขาหน่อยเพื่อน
I won't let you.
Disarmed an enemy. On to the next.
ชุบเขาได้นะเพื่อน บอทจะชุบเราไหมเนี่ย ดูแล้วเหมือนบอทจะไม่สนใจใยดีเราเลยนะ
No escape.
แต่ไอซาว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันเนี่ยเท่าที่ดู skill แล้วอะดูแล้วมันน่าเล่นมากเลยนะ ดู skill นะ ดูน่าเล่นมากเลยไว้รอบหน้าไว้รอบหน้า โอเคครับผมงั้นก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Beat you down. Falling out of your prime. Plus ultra.
Look at me! Stay down! See this? What? Bite and claw! Stay put. Don't move. I'm down. Can anyone come help?
Two teams left! You got 30 seconds before the game set!